สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง Long Spoil จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Mr. Queen รักวุ่นวายนายมเหสีหลงยุค EP ที่ 14 ผู้หญิงคนนี้สมควรตาย คืนบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีเมามาย พระราชาก็ได้มานั่งอยู่ข้างๆ มงควานเห็นพระราชานึกว่าฮองยอนก็เลยเอามือลูบหน้า
얼어붙은 시간 속에 떨며.
มีหลายอย่างที่ฉันติดค้างเธอ ตอนพระยายามจะไปจากที่นี่ฉันเอาแต่คิดถึงเธอ เพราะฉันจะไม่ได้เจอเธออีกแล้ว พระราชาตีเนียนไม่พูดอะไรแล้วก็เอามือลูบไล้พระมเหสี และแล้วแสงไฟก็ค่อยๆดับ1 ชั่วโมงก่อนนอพระราชาสงสัยว่าเมนูอาหารพระมเหสีเป็นคนช่วย พระราชาจึงเดินทางมาหาพ่อครัวหลวงและถามว่าเมนูอาหารนี้ใครเป็นคนเขียน เป็นฝีมือกระหม่อม ใช่เจ้าเขียนจริงๆเหรอไม่ใช่ฝีมือพระมเหสีเหรอ พระมเหสีก็ต้องอยู่ที่งานเลี้ยงที่พระยาค่ะเหตุผลที่ใช้องุ่นป่าสนเข็มลูกพีชเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยคืออะไร ดีเป็นหน้าลูกพีชอีกไม่นานก็หน้าองุ่นป่าส่วนสนเข็มก็มีทุกหน้าพระยาค่ะพ่อครัวบรรบกมองตาข้าและตอบข้ามา พระมเหสีปกปิดความจริงเพื่อช่วยฝ่าบาทพระยาค่ะแล้วพี่ชายพระราชาก็มาพูดว่านี่ก็ดึกมากแล้วค่อยมาพรุ่งนี้เถอะท่านพี่กลับไปพักเถอะข้าต้องรู้ให้ได้ว่าเหตุใดนางถึงช่วยข้าและนางหมายความว่ายังไงที่จะหักหลังข้าแล้วหมอตาบอดก็เขียนคำว่าพระมเหสีองครักษ์ของพระราชาเข้ามาอ่านจับใจความว่าพระมเหสีตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นจึงไปบอกต่อพี่ชายของพระราชาตัดภาพมาที่พระราชาได้มาถึงห้องพระมเหสี มีอยู่หลายครั้งที่เวลาเจ้าหลับปุ๋ย เผลอหลับไม่รู้ตัวเลยฮะ นี่เฝ้ามองฉันมาตลอดเลยเหรอ ทำไมชอบทำแบบนี้ตลอดเลย ทำเป็นห่วงฉัน ทำเป็นเข้าใจฉัน โอ้มาคิดดูแล้วเธอเป็นคนแรกที่ฉันเจอที่นี่เลยนะ แล้วพระมเหสีก็มือลูบไล้หน้าพระราชาฉันติดหนี้บุญคุณเธอหลายอย่างเลย ตอนที่พยายามจะไปจากที่นี่ ฉันคิดถึงเธอตลอดเลย กลัวจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก พระราชาก็ใช้มือมาลูบหน้าพระมเหสีเช่นกัน หลังจากนั้นพระราชาก็ถอดเสื้อพระมเหสีทีละชิ้น ตัดภาพมาที่รุ่งเช้าเลย พระมเหสีตื่นขึ้นมาอย่างมีความสุข แล้วก็หันมากอดพระราชา ใช้มือลูบไล้พระราชาและพูดว่าฮงยอนฮึ คงออกกำลังกายมากเลยสินะ อกแน่นขึ้นเยอะแน่ คิดไปคิดมามันดูแปลกๆก็ลืมตาขึ้นมา พอมองรอบๆก็ต้องตกใจเพราะเป็นพระราชา พระมเหสีจึงหลับตาและพูดว่าคงเป็นความฝันแน่เลย ฝันคราวก่อนฮองยอนก็กลายเป็นสนมด้วย โอ้ตื่นแล้วเหรอ พอลืมตาอีกทีก็เลยแน่ใจแล้วล่ะทีนี้ก็เลยร้องเสียงหลง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรใครก็ที่ก็ทำไม่ดีกับพระมเหสีของข้าก็แกนี่ไงแกทำไม่ดีกับฉันทำไมกระพริบตาปั๊บเปรียบเป็นแกแล้วล่ะบอกมาตรงๆนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่แล้วเจ้าอยากให้ข้าพูดตรงแค่ไหนเล่ามาทั้งหมดเลยห้ามอิบเด็ดขาดแม้หากเจ้าต้องการเช่นนั้นยามพระจันทร์ส่องสว่างบนฟ้ามืดเมื่อคืนก่อนมือของเราแตะถึงกันเพียงเล็กน้อยจากนั้นดอกไม้ก็นอห้ามพูดแล้วถ้าพร่ำอีกฉันฆ่าแกแน่นี่แค่ห่มโรมนะพระมเหสีของข้าเอาจะวิ่งไปไหนแล้วไม่ตายสิรู้สึกมันเสียตัวแล้วก็โดนทิ้งเลยฮะห้องยอนห้องยอนเมื่อคืนไปนอนไหนมาก็นอนที่ห้องพักหม่อมฉันละสิเพคะนี่ซอนโจกับฉัน โธ่พระมเหสี ต่อมาพระพันปีโจก็เชิญพระมาดูดวงเห็นอะไรบ้างเจ้าคะอาตมาเห็นวังหลวงเต็มไปด้วยเลือดแดงฉานวันนี้จะมีคนตายในวังหลวงแห่งนี้จะเป็นผู้ใดกันเนี่ยอาตมาก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นผู้ใดแต่เป็นสตรีโถ่เว้ยข้าไม่ได้ถามพระมเหสีในสิ่งที่อยากถามเลยมาเสียเที่ยวจริงๆข้าจะกลับตำหนักเซโจจอนตัดภาพมาที่นายน้อยหงพยองคำเพื่อนของพระราชาร้องห่มร้องไห้เสียใจที่ถูกสาวปฏิเสธรักแล้วนางมีเหตุผลอันใดที่ปฏิเสธท่านล่ะนางว่าข้าไม่ได้ชอบท่านเจ้าค่ะฮะลาก่อนเจ้าค่ะแม่หญิงอย่างนี้ก็ช่วยบอกหน่อยว่าทำไมไม่ชอบข้าข้าไม่ชอบผู้ชายที่มีความทะเยอทะยานเจ้าค่ะตัดภาพมาที่พระสนมเอกอุยมหาพระพันปีโจเมื่อคืนฝ่าบาทอยู่ที่ตำหนักพระเมสีเพคะทั้งที่เพิ่งจะดีขึ้นอย่างนั้นเหรอข้าก็เพิ่งตระหนักอีกครั้งถึงเหตุการณ์นี้หากข้าเสียฝ่าบาทไปก็เท่ากับข้าตายเช่นกันหรือว่าสตรีที่จะตายจากคำทำนายก็คือเป็นตัดภาพมาที่พระเมสีมาแอบร้องไห้ที่ห้องเครื่องหลวงพระเมสีรู้สึกสับสนว่าทำไมชอบการเสียตัวได้ถึงขนาดนี้ขยะแขยงรู้สึกไม่ชอบที่ไหมนายต้องเกลียดมันสิวะฟาบาเสด็จแล้วพระราชาก็เดินเข้ามาพระมเหสีก็หลบหนีไปทำไมนางถึงพยายามหลบหน้าข้าด้วยล่ะเมื่อคืนนางล่าข้าเยอะกับเสือโอ้โห เจ้าช่วยข้าตามหาพระมเหสีได้ไหมโดยพี่ขอฝ่าบาทอย่างที่เจ้าพอจะเห็นข้ามีเรื่องบอกนางอีกเยอะพระมเหสีวิ่งหนีพระราชามาถึงศาลหลวงไม่ได้ถ้าเจอหมอนั่นงานจะงอกแน่ๆถ้าร่างกายหักหลังฉันอีกล่ะเมื่อคืนไม่ใช่ข้าเป็นวิญญาณของโซยองควบคุมร่างกายนี้แน่ๆที่ฉันฟินก็เพราะคิดว่าเป็นฮองยอนต่างหากถ้ารู้เป็นหมอนั่นฉันก็ฮะแต่ฉันก็ยังฟินอยู่นี่หว่าฮะฉันต้องบ้าแน่ๆจางบงควานจะหายไปแบบนี้ไม่ได้พระมเหสีของข้าพระมเหสีของข้าพระราชาเดินหาพระมเหสีจ้าละวันพระมเหสีของข้าพระมเหสีของข้า โอ้ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยแล้วพระมเหสีก็วิ่งมาหลบอยู่ใต้สะพานพระราชาก็วิ่งมาถามหาพระมเหสีจากขุนนางไม่ทราบว่าเหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่พระองค์เดียวพระยาคออ๋อมาตามหาพระมเหสีของข้าเนาะพระมเหสีหลบอยู่ดีๆก็มีเด็กน้อยเดินมาหาพระมเหสีทรงเล่นซ่อนหาอยู่หรือเพคะหม่อมฉันเล่นเก่งมากเลยนะเพคะ เงียบไว้ พระมเหสีวิ่งหลบหนีไปทางไหนก็เจอแต่พระราชาซึ่งตอนนี้บงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็มาอยู่ที่ห้องตัวเองเพื่อเขียนจดหมายรักปลุกความเป็นชายให้กับรองนางสนมทั้งสามพระราชาก็ตามมาถึงห้องจนได้แต่ก็เจอแต่ห้องว่างเปล่าเพราะพระมเหสีไปหลบอยู่ที่ฉากกั้นห้องพระราชาเห็นหมึกไม่แห้งก็คิดว่าพระมเหสีต้องอยู่ที่นี่แน่ๆจึงแกล้งพูดว่าที่นี่ก็ไม่อยู่เหรอนี่ข้าเอาแต่ตามนางเพราะอยากจะถามคำถามหนึ่งแท้ๆแต่นางคงอึดอัดไม่อยากเจอหน้าข้าควรเลิกตามดีกว่าสินะหวังว่านางคงบอกให้ข้ารู้ตอนเจอหน้ากันสินะพอพูดเสร็จก็เดินออกไปประชุมบงควานที่อยู่ในร่างพระมเหสีก็มานั่งสงสัยว่าพระราชาจะมาถามอะไรพระมเหสีหรือว่าเขาจะมาถามว่าเมื่อคืนฟินไหมยิ่งทำให้บงควานสะอิดสะเอียนก็ยิ่งทำให้ไม่อยากไปเจอพระราชาแล้วป้าสเวก็เดินมาพระมเหสีก็เลยยื่นจดหมายรักไปให้รองนางสนมทั้งสามตัดภาพมาที่การประชุมเหล่าขุนนางพระพันปีประกาศยุติหน้าที่สำเร็จราชการ แล้วกลับไปด้วยไฟแค้นที่ไม่มีอำนาจทางการเมืองดังนั้นข้าจึงขอประกาศเริ่มปกครองโดยตรงณบัดนี้
ขอทรงพระเจริญ
พอพระพันปีมาถึงตำหนักก็บ่นน้อยอกน้อยใจที่เสียอำนาจทางการเมืองกระหม่อมจะช่วยให้อำนาจกลับคืนมาเองพระยาค่ะไม่นานพระองค์จะได้เป็นผู้สำเร็จราชการแน่ ท่าทางเจ้าดูมั่นใจมากพ่อของเจ้าก็เป็นเช่นนั้นตอนหนุ่มๆตอนนี้ข้าให้โอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วโอกาสที่จะให้ทำอะไรหรือพระยาค่ะเพื่อทำลายหัวใจพระราชาไงล่ะถ้าเขาทำสำเร็จแล้วก็สิ่งที่เจ้าจะทำก็คือรักษาตำแหน่งของเจ้าให้ปลอดภัยนานพระราชาก็ได้จดหมายของพระมเหสีมีข้อความว่าแค่คิดจะได้บอกว่าฉันคิดถึงเธอก็ยิ่งคิดถึงเธอเข้าไปใหญ่พอพระราชาได้อ่านก็บอกว่าฉันต้องทำอะไรอะไรสักอย่างแล้วจึงตอบจดหมายของพระมเหสีพระมเหสีได้อ่านจดหมายก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มาเจอกันหน่อยที่ศาลหลวงพระมเหสีก็ไปยืนรอตามนัดพอหันกลับมาก็ต้องหงุดหงิดเพราะเป็นพระราชาซอนจงเหรอหาฉันเจอได้ยังไงเนี่ยนั่นก็เพราะข้าให้เจ้ามาเจอที่นี่ไงรองพระสนมบอกให้ฉันมาต่างหากเว้ยสนมคนไหนฉันชอบการตื่นเต้นโดยไม่บอกชื่อฉันเลยไม่รู้ว่าคนไหนเอาเป็นว่าไม่ใช่คุณละกันไปไปบางทีข้าก็มัวคิดแต่เรื่องอื่นเพียงได้เห็นเจ้าแม่จมน้ำตายข้าก็สุขใจ โปรดหาข้าที่เถิดยอดรักโอ้ข้าไม่ได้ปล่อยเจ้าไปไม่ยอมหลับไหลหยุดนะกลอนห่วยๆไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยน้องที่ข้าอยากเรียกเหลือเกินข้าไม่อยากเรียกเลยได้แต่วนเวียนพอได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นจะได้ยินนะมันสำคัญตรงไหนเมื่อเจ้าไม่ได้แต่งกลอนนี้เรามีเรื่องจะคุยกันขออยู่สองคนแป๊บไปไปพอนางสนมไปหมดพระมเหสีก็เริ่มด่าพระราชากล้าได้ยังไงถึงมาส่องจดหมายฉันพูดเรื่องอะไรก็เจ้าเขียนจดหมายรักให้ข้าอย่างดูดดื่มพอเจอหน้าข้าก็ตีหน้านิ่งเจ้าช่างเย็นชากับข้าเหลือเกินแล้วทั้งคู่ก็รู้ว่าส่งจดหมายผิดคน คนที่มาปลกความเป็นชายของฉันคนที่ทำให้ฉันหัวใจเต้นรัวทุกคืนคือคุณงั้นเหรอไม่น่าข้าเลยคิดว่าเจ้าตีสองหน้าเก่งทำไมต้องเป็นคุณด้วยวะทำไมต้องเป็นคุณตลอดเลยเอะอะก็เป็นคุณแถมยังมาเข้าฝันฉันอีกเจ้าฝันถึงข้าด้วยเหรอพระมเหสีจึงคิดในใจว่าอย่าทำตัวไม่ถูกสิไม่งั้นเท่ากับยอมรับนะโว้ยจึงพูดออกมาว่าความฝันมันมีหลายแบบบางคนฝันร้ายจนขนหัวลุกเจ้าช่วยข้าเรื่องเงินเลี้ยงทำไมล่ะที่ไล่ตามเพื่อจะถามฉันเรื่องนี้นี่นะขอบคุณก็ไม่มีไม่น่าเชื่อเลยก็บอกว่าจะช่วยข้าดันมาบอกว่าจะหักหลังข้าซะงั้นอ๋อเดี๋ยวนะได้ยินว่าฉันจะหักหลังด้วยเหรอไหนบอกว่าหูหนวกตกลงโกหกงั้นเหรออย่าบอกนะว่าคุณวางแผนเรื่องระเบิดข้าหูหนวกไปขณะนั้นจริงๆบังเอิญกลับมาได้ยินคำนั้นพอดีบ้าหรือเปล่าคุณเกือบตายแล้วนะพระมเหสีของข้าต้องเสี่ยงตายขนาดนั้นเลยเหรอพระราชาจึงรู้ว่าลึกๆแล้วพระมเหสีก็มีใจให้เขาบ้างจึงเดินไปโอบกอดด้วยความอบอุ่นนี่บอกแล้วไงว่าห้ามกอดห้ามยิ้มห้ามนอนข้างๆฉันก็บอกแล้วไงว่าห้ามข้าออกคำสั่งห้ามไม่ให้เจ้าห้ามข้าข้าชอบเจ้ามากเลยนะรักคนง่ายชะมัดแค่นอนด้วยกันครั้งเดียวเองอย่าหัวโบราณนักเซไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยทำไมมาชอบฉันล่ะก็เจ้าเย่อหยิ่งจองหองเห็นแก่ตัวหยาบกระด้างไม่เหมือนใครเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายข้อเสียถมเทไปหมดก็ใช่ไงงั้นก็อย่ามาชอบสิแต่รวมๆแล้วมีเสน่ห์ข้าก็ชอบเจ้าอยู่ดีคุณจำคืนนั้นได้ไหมคืนที่ฉันกระโดดลงสระหลวงคุณรู้อะไรบ้างไหมคิมโซยงไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้อีกแล้วคิมโซยงคนเก่าตายในคืนนั้นไม่ว่าจะยังไงข้าก็ไม่อยากทำร้ายเจ้าอีกแล้วเราสองคนไปต่อกันไม่ได้หรอกเพราะฉันยกโทษให้คุณไม่ได้ฉันไม่ใช่คิมโซยงฉันจึงทำแบบนั้นไม่ได้ ตัดภาพมาที่ใต้เท้าคิมทวากุลเรียกเหล่าขุนนางตระกูลคิมมาประชุมโดยไม่มีพระพันปีเพราะสูญเสียอำนาจไปแล้วที่เรามารวมกันที่นี่เพราะความผิดที่เขาทำเพราะมเหสีเก็บสมุดบันทึกลับนั้นเอาไว้ที่บันทึกทรัพย์สินตระกูลเอาไว้ตลอดโชคดีที่บัญชีนั่นมาอยู่ที่มือของข้าแล้วตราบใดที่ข้ายังมีอิทธิพลอยู่บัญชีนี้ก็ไร้ประโยชน์พวกเจ้าไม่ต้องกังวลแต่ถ้าหากข้าโดนเนรเทศสูญเสียอิทธิพลข้าก็คงปกป้องสิ่งนี้ไม่ได้ แล้วถ้าพวกเจ้าปกป้องข้า ข้าก็จะปกป้องพวกเจ้าแทน ข้าเตรียมของมาแล้วนะขอรับ อย่างที่ท่านสั่ง เราแช่น้ำแข็งที่มีสารหนูอยู่ตรงกลาง แต่พอน้ำแข็งละลายสารหนูก็จะออกมาด้วย ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าสารหนูจะออกมา ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แต่น่าจะเร็วพอเท่ากับช่วงจิบชา ขอถามได้ไหมขอรับเป้าหมายของท่านคือผู้ใดกัน หากข้ากำจัดศัตรูนางหนึ่งในวังได้ชายสองคนที่ทำให้เก้าอี้ของข้าสั่นคลอนก็จะถูกทำลายด้วย ทางด้านพระราชาก็มาขอบคุณองครักษ์ที่เสียสละ ขอบใจนะที่ทนเจ็บกัน ข้าจะไม่มีวันลืมว่าพวกเจ้าอดทนกับการทรมานเสียสละเช่นนั้น ตัวตนของพวกเจ้าถูกเปิดโปงแล้ว อยู่ในวังมันอันตราย ออกจากวังเดี๋ยวนี้ ถึงเวลาแล้วทุกคนที่จะไปใช้ชีวิตของตนเอง ข้าจะทำให้ความฝันของพวกเจ้าเป็นจริงให้ได้ และแล้วหมอตาบอดก็เดินมาหาพระราชา ใต้เท้าคิมขวาคืนได้สั่งนางในของพระมเหสีนำน้ำแข็งเคลือบยาพิษใส่ลงไปในเครื่องดื่ม รู้สึกว่านางในนี้จะกลัวมากจึงเอาเรื่องนี้ไปรายงานพระพันปีโจ เพื่อจะให้พระพันปีโจปกป้องนางด้วยนั่นจึงทำให้เรื่องการจะสังหารพระมเหสีล่วงรู้ไปถึงกลุ่มตระกูลโจด้วย ต่อมาป้าสเวก็มาบอกพระมเหสีว่า พระพันปีหลวงได้เชิญพระมเหสีไปดื่มรั้นที่ตำหนัก รั้นปั่นให้ตายสิ โอ้ยช่วงนี้ยังไม่มีอารมณ์ทำกับข้าวอยู่ตอนนี้พระพันปีหลวงได้เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเพคองั้นข้ารีบไปดีกว่าหิวอยู่พอดีเลย ตัดภาพมาที่หมอตาบอดบอกพระราชาว่า พระพันปีหลวงวางแผนจะฆ่าพระมเหสี พระราชาได้ยินอย่างนั้นก็รีบไปช่วยพระมเหสี ตัดภาพมาที่นางในทำน้ำแข็งอาบยาพิษตกไปก้อนหนึ่ง เด็กน้อยเพื่อนของพระมเหสีมาเห็นมดตายทุกตัวเมื่อกินน้ำแข็ง เหลือแล้วลั้นน้ำแข็งอาบยาพิษก็มาเสิร์ฟพระมเหสี หม่อมฉันเตรียมน้ำก้อนมีค่ายิ่งกว่าทองมาให้เพคะ พระมเหสีกำลังจะยกดื่มซอสจู่ๆนางในน้อยเพื่อนของพระมเหสีก็วิ่งเข้ามาห้าม พระมเหสีข้ามีเรื่องสำคัญจะมาบอก เรื่องสำคัญอะไรกันเหรอรู้จักนางในผู้นี้เหรอเพคะ เป็นนางในที่หม่อมฉันเจอในห้องเครื่องหลวงบ่อยๆ ดูเหมือนว่านางในน้อยจะพูดอะไรไม่ได้เพราะกลัวใต้เท้าคิมทวากิน จากนั้นพระมเหสีก็ยกรันซดเข้าไปเต็มๆ รสชาติเป็นยังไง สดชื่นมาก <laughs> สดชื่นจะลืมตัวเลยนะเพคะ แต่ตอนนั้นน้ำแข็งละลายยังไม่ถึงยาพิษ เด็กน้อยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาก้อนหินขว้างไปใส่ถ้วยน้ำดื่ม โดนถ้วยน้ำดื่มหกล้มทันเวลาพอดีบองอาจนักทำอะไรของเจ้าเนาะบังอาจโยนหินใส่พระมเหสีได้เช่นไร ของนางในน้อยผู้นั้น เดี๋ยวนี้พระพันปีหลวง หม่อมฉันเอ็นดูนางมาก หม่อมฉันไม่เป็นอะไรจริงๆ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพระองค์ทำไมพระราชาจึงรีบเสด็จมาที่นี่พะยะค่ะ พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่านางจะทำร้ายพระมเหสีหรือพะยะค่ะ นี่คิดจะลากข้าไปเอี่ยวด้วยเหรอ ข้าวิ่งมาด้วยความกังวลใจ เพราะคนที่วางแผนจะก่อกบฏอยู่ที่ที่พระมเหสีเสวยเนาะสำรับนี้พังไม่เป็นท่าเชียวข้าจะกลับตำหนักธงมยองจรข้าจะทำโทษเด็กที่ทำให้แผนพังไม่เป็นท่าใต้เท้าต้องรับผิดชอบด้วยคนจะได้ไม่ว่าตระกูลของเราเจ้าไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมหัวใจเต้นเร็วหรือว่าลิ้นด้านชาคุณพูดอะไรนะคุณพูดเหมือน จากนี้ไปจะกินอะไรก็ต้องระวังด้วยข้าว่าใต้เท้าคิมพวาอื่นกับพระพันปีหลวงพระยายามจะวางยาเจ้านี่จะฆ่าฉันเพราะช่วยงานเลี้ยงอย่างนั้นเหรอมีคนเจอบัญชีในตำหนักแซโจจอนบัญชีที่ใต้เท้าคิมพวากินกับพ่อฉันถามหาทำไมต้องวุ่นวายกับบัญชีไอ้แค่นี้นี่โจงไม่ได้ออกมาจากบ้านเหรอฉันไม่รู้เลยว่ามีบัญชีแบบนั้นที่บ้านก็ไม่เคยเห็นที่ตำหนักก็ยิ่งแล้วใหญ่แบบนี้หนูน้อยทานทยานก็ช่วยฉันสินะแต่ว่าฉันกินไปแล้วนี่เดี๋ยวข้าจะไปถามยานทยานให้นะช่วยยางทยานด้วยได้โปรดข้าจะทำให้ดีที่สุดนางนายกลัวความผิดกำลังจะหนีแต่ดันไปชนน้องชายพระราชาจึงนำตัวไปสอบสวนพระเมสีมาเยี่ยมเด็กน้อยเด็กน้อยดีใจที่พระเมสีไม่เป็นอะไรแต่คุยกันไม่เท่าไหร่นายน้อยคิมมยองอินก็พาตัวนางไปจะพาตัวไปไหนพระเมสีนางอยู่ที่นี่ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะคุณก็รู้ว่านางไม่ผิดหมายความเช่นไรพระเจ้าค่ะถ้าเธอจะผิดก็ผิดที่ช่วยชีวิตฉันกระหม่อมไม่รู้ว่าใครบอกอันใดพระองค์เสด็จกลับตำหนักถูกพระเจ้าค่ะแต่ถ้ามีกลับล่ะนางในน้อยผู้นั้นก็จะถูกลงโทษตามระเบียบถ้าพระมเหสีอยู่ที่นี่ก็จะเดือดร้อนไปด้วยพอตัวพระนางกลับตำหนักที่เสด็จกลับตำหนักเถิดพระเจ้าค่ะมาโวยวายที่นี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้พระมเหสี ดำพยางเดี๋ยวฉันจะพาออกมาเองนะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะเพคะพระมเหสี พระมเหสีเสด็จเถิดนะพี่ขอนางน้อยชั้นต่ำก็ได้ยังไงถึงปาหินใส่พระมเหสีน้องสมควรได้รับโทษนะที่จริงยังไม่มีแค่นั้นยังมีความผิดฐานกบฏแว่วๆยังมีข่าวมาว่าพ่อนางไม่จ่ายภาษีทหารของแบบนี้มันอยู่ในสายเลือดนะ <laughs> เสนาบดีพวกเจ้าก็เกินไปเรายังไม่รู้เรื่องทั้งหมดว่านางทำไมถึงทำเช่นนี้อิทธิพลของโจรพวกนี้เป็นภัยต่อพระราชสำนักพระยาค่ะเราต้องรักษากฎระเบียบที่เข้มงวดด้วยการเชือดไก่ให้ลิงดูพระยาค่ะนี่โยงไปถึงลัทธิธงฮักแล้วเหรอที่นางก็ขว้างหินใส่พระมเหสีเช่นนี้ก็หม่อมเชื่อว่านางได้รับอิทธิพลกับความเชื่อกบฏเป็นแน่ความเชื่อกบฏเหรอนางในผู้นั้นอายุแค่5 ขวบเองเนาะด้วยความเคารพยิ่งกระหม่อมกราบทูลว่ามีกลุ่มคนน่าสงสัยว่าฝ่าบาทนับถือลัทธิธงฮักตอนที่อยู่อัมพวานี่คือไม้ตายใหม่ของพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอถ้าฝ่าบาทไม่ยอมลงโทษนางในผู้นี้เราก็ไม่มีทางเลือกว่าฝ่าบาทสนับสนุนความคิดของกบฏเช่นกันฝ่าบาทจะต้องลงโทษนางในนี้เท่านั้นทุกอย่างถึงจะจบพะยะค่ะ แค่นี้คงพอนะ เพราะพันปีหลวงอยากให้เราหนักแน่นเอาไว้ นี่พระนางจะแก้แค้นฝ่าบาทที่ผลักลงจากบัลลังก์อย่างนั้นเหรอ นางในชั้นต่ำกล้าได้ยังไง ถึงมาทำลายโอกาสทองของเราที่จะกำจัดพระมเหสี พระมเหสีว้าวุ่นใจที่พระราชายังไม่กลับมา ด้านเหล่าขุนนางกับพระราชาก็ลงโทษเด็กน้อยด้วยการให้ดื่มยาพิษ พระมเหสีวิ่งมาช่วยก็ไม่ทัน เห็นแต่ร่างน้อยๆปกคลุมด้วยเสื่อนอนอยู่บนพื้น เข้าใจความรู้สึกของหม่อมฉันแล้วสินะเพคะ พอพูดเสร็จก็สะบัดหน้าสวยๆเดินหนีไป พระมเหสีไปเปิดดูก็ได้แต่เครียดแค้นโหเลยจะไปด่าพวกขุนนางพระราชาจึงจับมือเอาไว้ เด็กคนนี้ไม่ได้ทำอะไรผิด คุณพูดเองว่าพวกนั้นต่างหากที่ยอมบาปให้เด็กคนนี้ แล้วทำไมไม่ช่วยเธอ มันเป็นการเสียสละเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า เป้าหมาย ความปลอดภัยของตัวเองใช่ไหม เจ้าเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมนะแค่หยุดยั้งความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ด้วยการเสียสละเพียงเล็กน้อย เสียสละเพียงเล็กน้อยเหรอ แค่เพียงว่าเธอแค่เป็นเด็กผู้หญิงที่อ่อนแอเหรอ ไร้ความสามารถก็ถือว่าเป็นบาป คุณไม่มีปัญญาป้องกันเด็กเล็ก ๆ คนนี้ ก็ถือว่าเป็นบาปเหมือนกัน พระราชาทนฟังไม่ไหวก็เลยเดินหนี แล้ว EP ที่ 14 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ